วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเคสนะคะที่ลูกค้าส่งทางไปรษณีย์มาให้เราทำการแก้ไขให้ค่ะ ก็คือพลาสติกเกิดการยุบตัวลงทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ และที่จะดูเป็นกังวลมากที่สุดก็คือรอยเจิมนะคะ ที่อยู่บนตัวเหรียญที่ไม่อยากให้เกิดผลกระทบขึ้นค่ะ โอ้โห งานนี้แก้ไขค่อนข้างยากและพูดเลยไม่ค่อยมีช่างคนไหนอยากจะรับนะคะ แต่ก็เอาจะค่ะวันนี้เราก็เลยมารีวิวทำเป็น case study ให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ การที่เราจะใช้ไฟเป่าพลาสติกให้มันพองขึ้นมานั้นนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นได้ค่ะ คือการเดินน้ำยาไม่ดีทำให้ตัวเทียนนะคะ ที่ถูกอัดรอบนั้นเกิดอาการเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าปิดไม่สนิทก็จะเกิดการแตกร้าวในอนาคตแบบนี้ได้ ดังนั้นเราจึงแนะนำวิธีการแก้คืออัดพลาสติกใหม่ค่ะ เราก็ต้องใช้ความพยายามในการค่อยๆทำนะคะ หรือว่าแกะออกทีละชิ้นส่วนนะคะ เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดค่ะ ซึ่งก่อนที่จะทำเราแนะนำลูกค้าแล้วนะคะ ว่าการแกะแบบนี้ทางร้านปกติจะไม่ทำให้ เพราะว่าถ้าทำมันก็อาจจะเกิดความเสียหายของตัวเหรียญได้ในเรื่องของที่ลูกค้ามีปัญหากังวลรอยเจิมที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้ารับได้ว่าถ้ามันเกิดข้อเสียหายก็สามารถรับได้นะคะ ร้านก็เลยยินดีทำให้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ การแกะโดยช่างของเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคสแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นอีกนะคะก็การรนไฟแกะนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อเหรียญเป็นเนื้อตะกั่วต้องใช้ความระมัดระวังมากๆค่ะ เพราะว่ามีความละเอียดอ่อนของตัวตะกั่วที่อาจจะหลอมละลายได้ง่ายกว่านะคะ ตัวพลาสติกเราค่อยๆแกะทีละจุดทีละจุดนะคะ แล้วค่อยๆแซะออกทีละหน่อยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็แกะออกมาให้เกิดบาดแผลหรือว่าไม่เกิดบาดแผลเลยนะคะ และเพื่อความโปร่งใสนะคะ เราก็อัดคลิปนะคะส่งให้ลูกค้าดูขณะที่เราแกะออกค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของการอัดพลาสติกกันน้ำพร้อมกับพับเก็บกรอบทองนะคะ แบบใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ หรือว่าเป็นผลงานนะคะ ชิ้นโบแดงอีกหนึ่งชิ้นของช่างของเรานะคะ ที่ตั้งใจถ่ายคลิปให้กับลูกค้าดู ซึ่งปกติแล้วถ้าไม่มีช่างของตัวเองจะไม่สามารถถ่ายแบบนี้ให้ชมได้เลยนะคะ ครบวงจรวัตถุมงคลตัวจริงต้องห้างทองรักศิริคลองหลวงและตลาดสดไอยราค่ะ